วันนี้ใครมาครับพี่กล้วยท่วมโลก มาดูเมทีครับเมทีสี่สูบ โอ้ย เสิร์ฟไปลูกนี้มาฐาน สวัสดีครับผมกาบันเพ
ผมพีทพอพิษครับ
วันนี้เรามาที่ไหนนะ
สนามตะกร้อหลังบางจากครับ
พวกเราเพจตะกร้ออุบล
วันนี้พวกเราจะพามาดูสนามซ้อมของพวกเรานะครับ คือสนาม
ตะกร้อบางจาก
ไปดูกัน
วันนี้ใครมาครับวันนี้ใครมาไปดูกัน พี่กล้วยท่วมโลกนี่ใครพี่ตั้มคุณดันพี่ดูนี่ นี่ในอุบลใครก็ได้พี่ตั้มคุณดันเนี่ย ไปดูเนี่ยเดี๋ยวเดียวกันอยู่กับพี่กล้วยท่วมโลกเนี่ย ใครมาอีกใครมาอีก นี่เมทีสี่สูบนี่ นี่ มาดูเมทีครับเมทีสี่สูบ
โอ้ยไม่ดีสี่สูครับสวัสดีแฟนคลับหน่อยครับ
โจดีครับ เดี๋ยวไปดูพี่กล้วยท่วมโลกซ้อมเรียมอะไรนี่ไปดูไปดู
โอ้นี่มีแต่ซุปเปอร์สตาร์มาต้นนี้
มาตรฐานอันนี้เหลี่ยมเขาหรือเปล่าเนี่ย นี่
เว้ยครับสะสะใจนะครับสะใจเลยครับ เขาก็นักแข่งว่ะแล้วจากไหน เขาก็
มาดูคนนี้ถ้าถ้าถามถึงนักแข่งนี่ต้องคนนี้เลย
แข่ง
คุณดัน
แข่งแข่งเบอร์หนึ่งไหมครับ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
เพราะเพราะเป็นพ่อเล่นนักแข่งเบอร์หนึ่ง
<laughs> พอเล่นคนเดียว <laughs> เป็นเล่นเป็นคนเดียว
พี่พี่ตั้มวันนี้ความรู้สึกเป็นไงสัมภาษณ์หน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน
เสร็จแล้วครับ ก็ชิมแล้วครับนักแข่งนักแข่งทองครับ
นะครับความความรู้สึกเป็นไงครับ
ความรู้สึกก็ มาหลายสนามครับ เสร็จหมดครับ
เสร็จหมด
ครับเสร็จหมดแน่นอน
เสร็จเขา เสร็จเขาหมดทุกสนาม
เอาลูกบอลไปกิน อ้าวลูกเดียวเกม
ลูกเดียวเกมครับ ป่ะไปดูเมทีสีสูบเล่นเพื่อนกัน นี่คนนี้ โอ้รองเท้าใหม่ด้วยโอ้ยขอได้ไหมขอได้ไหม ขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหมขอรองเท้าไหม นี่ไปดูเมที เมทีก็รองเท้าใหม่นะวันนี้นะ
เท้าใหม่ครับรองเท้า
รองเท้าใหม่นะ
อันนี้รองเท้าใหม่ครับ
เราก็แชมป์เราก็แชมป์ จี พี เอส เหมือนกันนะ
เขาเขาแชมป์อะไรครับ
ไทย พี บี เอส เราแชมป์แชมป์ G เราแชมป์ จี พี เอส
แชมป์ จี พี เอส
ใช่ มาดูเกมซ้อม นี่ เมทีกับกล้วยเมทีกับกล้วย
ใช่เมทีสีสูไหมครับ
ครับตะกร้อครับ
ไม่ใช่ทีมไก่เข้านะ
เออถ้าใหม่ชวนตะกร้อมันมันดูนิ่งๆดีกว่าไง
เฮ้ยทีนี้เกือบใหม่เลยเนี่ย
เฮ้ยทีมเกิดใหม่
เฮ้ยผมออกมาเลยออกมาก่อน
ทีมเกิดใหม่เกิดใหม่
ทีมนี้ ดูดูรองเท้ารองเท้าซื้อใหม่ทุกคนเลย
ซื้อร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันด้วย
พนักงานเจ้าเส้นตอนนี้พีทพีทแตกครับ
มาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยมาดูนี่มาดูนี่ หน้าตาเท่ากันเลย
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 หน้าเหมือนกล้วย
ป่านแห้งแล้ว
กล้าครับกล้ามันเพลงครับอ่าจับจับเส้นของนั้นนะครับ
เส้น จับเส้นเหรอ
เฮ้ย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 พอแล้วพอแล้วครับยกครับ
ปาด
นี่ ไปดูกันเลย เกิดบุญเสิร์ฟไปลูกนี้ เกี่ยวหลังเท้า ตรงนี้เป็นไงโอ้ ลูกเตะแม้มันระเบิดไหม เตะยังกระระเบิด ปาดโทเตะถุ่มบอก มาดูลูกเตะลูกนี้มาทาน โอ้ย ถุ่มบอกไหม ไม่ที่บอกบอหอนเลย เสิร์ฟไปลูกนี้มาทาน โอ้ย เตะอย่างนี้ กาบันเพเก็บเอาหมดครับ ปาดที่ทั่ว มาทานนี่เลย สุดยอดลูกหยอด
ไส้แตกไหมครับเมื่อกี้
ไส้แตกเลย
พี่โจ้ไส้แตกไหมครับเมื่อกี้
โอ้ย เตะอย่างนี้ใครจะบล็อกถึง ลูกนี้พี่ตั้มคุณดันเสิร์ฟไปลูกนี้มาฐานเมทีเปิดชงหวานหวานยอดโอ้ย อ่าลูกเตะลูกนี้ โอ้ย จักออกจักลงแน่ประทัน เปิดสวย ยกไป เออ แล้วก็ดีฮะ ครับได้ได้ อืม ผมว่าลูกนี้ติดบล็อกแน่นอน ติดบล็อกแน่นอน เรียบร้อยบล็อกหลังเรียบร้อย เจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียว ลูกนี้ โอ้ย บล็อกเฉย เสิร์ฟไปพี่ตามลูกนี้เสิร์ฟไปว่าไงเปิดดี ติดติดบล็อกแน่ลูกนี้เออ หยอดเฉย คุณว่าไงตรงนี้เสิร์ฟไป มาฐานเปิดซ้าย เออ กินนิ่มๆ เกมแล้วครับเกมแล้วครับทีมต่อไปส่งรายชื่อครับ เออ มาดูตัวยกเบอร์หนึ่งของบางจากกันในช่วงนี้เขานี่ร้อนแรงมาก นี่ตอมแบนครับตอมแบนนี่มาดูครับดูนี่ตาตอมนะครับดูดูคนนี้เนี่ยผมพามาดูตัวยกบางจากนี่เบอร์หนึ่งเลย คนนี้เลยคนนี้เลย คนนี้เลยคนนี้เลย ลูกชงนี่หวานเจี๊ยบ ลูกนี้โอ้โหยกลูกยกเออ นี่ตะกร้อของเรามีแต่ระดับทีมชาติมาเตะนะฮะ นะครับนี่ตัวตัวโยนนี่ก็ทีมชาติเก่านะครับ แล้วก็ลีกก็เยอะมาก นี่ลูกเตะ เอามาดูเมทีนะฮะเมทีมาดูคู่ปรับเมทีครับเมทีนี่เมทีฝากเฟิงไอไอเมทีฝากถึงเอ่อใครนะตัวเตะนครปฐมนะใครนะเมทีนะใครนะ
อ่าแบงค์ครับแบงค์แบงค์นครปฐมครับ แบงค์สุภชัยสุภชัยนะครับสุภชัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยวได้ไหม
เดี๋ยวได้ครับเตะทุกราคาครับ และลดความมาดลงนิดนึงนะครับหยอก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 
อันนี้เป็นการเซลเซลกันเล่นนะครับเซลกันเล่นวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับพาการพาดูสนามของพวกเราสนามตะกร้ออุบลนะครับ แล้วอีกเจอกัน อี พี หน้าครับ จากเพจตะกร้ออุบลครับบ๊ายบาย